นางสาววิไลพร
ที่ลังเคลื่อนเข้ามาอำเภอกุดชุมนะครับ
บัวศรีวะค่ะผู้อำนวยการกองคลังนะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลโนนเปื่อยและ
กุดชุมกุดชุม กุดชุม
นางสาววิไลนะคะท่านนายอำเภอนะคะท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกุดชุมค่ะ
นะ เป็น อันนี้ขออนุญาตก่อน เป็นนายอำเภอที่สวยที่สุดในประเทศ
ส่วน
แฟนๆไปทั่วแผ่นดิน
อำเภอกุดชุมครับ
บ่ได้เป็นศิลปิน ที่โด่งดังเหมือนดังใครเขา สืบสานงานศิลป์บ่ให้โรยรินจากภูมิลำเนา บรรเลงเป็นเพลงกล่อมเกลา บ่ให้โศกเศร้า เฮาชาว กุดชุม พวกเฮา ขบวนนางรำโบราณอำเภอกุดชุม พร้อมที่จะทำการแสดงแล้วค่ะ ขอบคุณทีมงานสื่อมวลชนนะครับ ที่บันทึกภาพ
โอ้ เฮาโอ พี่น้องเฮาโอ
โอ้เฮาโอพี่น้องเฮาโอ
โอมพุทโธ นะโมใส่เก้า
โอมพุทโธนะโมใส่เก่า
แต่ มุนเข้าฮิตเก่าเดิมที
แต่มุนเข้าเหตุเก่าเดิมที
บ้านเฮามี บังไฟบุญกอง
บ้านเฮามีบังไฟบุญก่อ
มวนแท่นอ พังพาเสียงกอ
มวนเทนอพังหาดเสียงกอง
เป็นทำนองอีสานมวนซื่น
เป็นทำ องอีสานมวนซืน
ดังคือคืนมาเบิ่งนางลำ
ดังคือคลื่นมาเบิ่งนางรำ
น้ อยผู้งามแอนกายไฟฟอน
น้อยผู้งามแอนกายไฟฟอน
ฟังสากลแต่งสมมา
ฟังสากรที่แต่งสมมา
โภชนาเขาตอดดอกอม
โภชนาเข้าตอกดอกอม
ย่อไว้กลมผีแหกผีนา
ย่อไว้กลมผีแหกผีนา
ไหวเข้ามาสถาแทนที
ไหวขมาศรัทธาแทนที
แล้วบัดนี้ข้าไทยไทยนา
แล้วบัดนี้พระไทยไทยนา
ฝนตกมาเฮาไทยเฮาวาน
ฝนตกมาเฮาไทยเฮาวาน
ไปบ่คานกะง่ายเต็มกอ
ไว้บ่คลานกาใหญ่เต็มกอ
โอละนออ่อนซ้อนเดเจ้า
โอ อาโน อ่อนซ้อนเดเจ้า
แล้วสิเว้าเอากาลงดา
แล้วสิเว้าเอากาลงดำ
เป็นประจำข้าวเหนียวข้าวเจ้า
เป็นประจำข้าวเหนียวข้าวเจ้า
ถึงขวบเข้าล่วงแล้วหลายเดือน
ถึงขวบเข้าล่วงแล้วหลายเดือน
สัญญาณเตือนเหลืองทองเต็มทง
สัญญาณเตือนเรื่องทองเต็มทง
ไว้บ่จงลงแขกซอยกัน
ไว้บ่จงลงแขกซอยกัน
สูงอนันต์พากันเกี่ยวเขา
สุขอนันต์พากันเกี่ยวเขา
มาเด้อเจ้าตีเขานอนนา
มาเด้อเจ้าที่เขานอนนา
คำแรงมายินเสียงสนุมวน
คำแหลงมายินเสียงสนุมวน
ดีทุกส่วนมาส่วนซอยกันี
ด ทุกส่วนมาส่วนซอยกัน
ผูกสัมพันธ์หัก กันคือเก่า
ผูกสัมพันธ์หักกันคือเก่า
โตแต่งเต้าเอาบุญคูณลาน
ตกแต่งเต้าเอาบุญคูณหลาน
ไหวสักการบูชานอบน้อม
ไหว้สักการบูชานอบน้อม
พาขวัญพร้อมภูเขาแต่งด
พีาขวัญพร้อมภูมิเขาแต่งด
ถีวยนาลีโพศพแม่เจ้า
ถวยนารีโพโศกแม่เจ้า
แล้วสิเบาบ่ก้าวเป็นส
แล้วสิเว้าบอกเล่าเป็นสี
ี เขาอินทรีย์วิธีเกษตร
เข้าอินทรีย์วิถีเกษตร
ทั่วคงเขตคนยองคนลือ
ทั่วคงเขตคนยองคนลือ
นั่นก็คือเขาดีที่หนึ่ง
นั่นก็คือเขาดีที่หนึ่ง
บ่ได้เพิ่งแนวยาเคมี
บ่ได้เพิ่งแนวยาเคมี
สิ่งบ่ดีบ่มีมาตอง
สิ่งบ่ดีอย่ามีมาต่อ
ประกาศกองทั่วโลกสากล
ประกาศกองทั่วโลกสากล
เอาชุมชนกุดชุมขึ้นซื้อ
เอาชุมชนกุดชุมขึ้นสื่อ
ให้จำเจอพี่น้องเอาอา
ให้จำชื่อพี่น้องเอาอา
หอดเวลาสิจอดไกลจา
หอดเวลาสิจอดไกลจา
ยาทุกอย่างประเสริฐพรศรี
บ่ทุกอย่างประเสริฐพรศร
ขอลาทีพี่น้องเฮาโอ
ี ขอลาทีพี่น้องเฮาโอ
โอเฮาโอพี่น้องเฮาโอ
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 โอเฮาโอพี่น้องเฮาโอ ครับนี่คือกาบเซิงนะครับของอำเภอกุดชุมครับ ให้เสียงบรรเลงโดยคณะหนึ่งกองยาวนะครับลูกหลานจากบ้านหนองเรือตำบลกุดชุมอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับ ช่วช่ว เอาพี่น้องยาวพี่น้องยาวน้ำกันบ้านนี่ ครับจะดูการแต่งกายของบรรดาเรานางรำทั้งหลายครับ ประดับประดาด้วย ดอกไม้ธรรมชาติเรียกว่า
ดอกยางนานะคะ
ดอกจานนะครับ เป็นชุด เสื้อสีกรมท่านะครับสบาย สีครีมนะครับ ขอบคุณนะครับท่านรอง สุภาพสตรีสวมผ้าถุงไหมนะครับลายตีนเป็ดนะครับสุภาพบุรุษอยู่ในชุดเสื้อสีกรมท่าผ้าคาดเอวสีครีมสโลงไหมสวยงามครับ
ซึ่งก็เป็นนะคะ ผ้าทอนะคะหัตถกรรมของชาวอีสานนะคะ
ครับ
ส่วนยางนานะคะที่ประดับตกแต่งนะคะผมของนางรำสุภาพสตรีนะคะก็จะเป็นสะท้อนถึงวิถีของชาวอำเภอกุดชุมนะคะที่ มีอาชีพเกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่นะคะ
ครับอำเภอกุดชุมของเรายังคงอนุรักษ์สืบสานประเพณีต่างๆนะครับไว้อย่างเรียบพร้อมนะครับ ซึ่งท่านเห็นขบวนบั้งไฟเอนะครับที่อยู่ด้านหน้านะครับ เป็นปราชญ์ของพวกเราชาวอำเภอกุดชุมคือคุณพ่อมฤตชีพตาอดีตกำนันตำบลห้วยแก้งครับท่านได้ อนุรักษ์สืบสานประเพณีพร้อม สืบสานต่อให้ลูกหลานของเราได้เรียนรู้อยู่ที่บ้านบอนใหญ่ตำบลห้วยแก้งอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรครับ ขอบคุณท่านนายอำเภอกุดชุมครับท่านนันทยาภูลทวี ที่นำขบวนมาร่วมสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธรของเราในวันนี้ครับ
ใช่ค่ะได้นำความอ่อนช้อยงดงามนะคะแล้วก็ของดีนะคะของชาวอำเภอกุดชุมนะคะมาสู่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้รับชมนะคะในวันนี้ค่ะ
ขบวนของอำเภอกุดชุมของเรายาวนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ด้านหน้าเวทีนะครับ ต่อจากขบวน กลองยาวแล้วนะครับก็จะเป็นบั้ ไฟโบราณนะฮะ
สำหรับริ้วขบวนในวันนี้นะคะอำเภอกุดชุมของเรานะคะร่วมนำเสนอนะคะงานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธรปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสื่อถึงนะคะวิถีชีวิตของชาวอำเภอกุดชุมอย่างที่ทุกท่านทราบนะคะอำเภอกุดชุมของเรามีประเพณีสำคัญสำคัญนะคะที่จัดมาหลายปีขึ้นนะคะท่านสุวรรณคะ
ก็หลายอย่างนะครับในเดี๋ยวนี้นะครับเราได้เห็นบั้งไฟออกหน้าก่อนนะครับขบวนบั้งไฟและต่อด้วยนะครับ
ต่อด้วย ขบวนนะคะเป็นกลุ่มสตรีนะคะก็จะเป็นพานพุ่มข้าวนะคะ
ใช่ครับ
ของดีของชาวอำเภอกุดชุมค่ะที่เราร่วมจัดงานประเพณีบุญคูณลานตำนานข้าวอินทรีย์ใช่ค่ะ
ก็ ปราสาทข้าว ปราสาทข้าวที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดยโสธรก็ที่อำเภอกุดชุมครับ
ปราสาทข้าว ค่ะ ใช่ค่ะค่ะส่งเสียงหน่อยนะคะชาวอำเภอกุดชุมค่ะขอกำลังใจให้กับชาวอำเภอกุดชุมด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ โอ้เสียงดังเสียงดังนะครับ
ค่ะ ชุดนะคะผ้าใยไม้สีม่วงนะคะเป็นกลุ่มสต่รีของชาวอำเภอกุดชุมนะคะแล้วก็เป็นผ้าพื้นเมืองของชาวอำเภอกุดชุมด้วยนะคะท่านใดสนใจก็สามารถที่จะ
ใช ครับ ครับ แวะ
ซื้อได้นะคะแวะแวะชมได้ที่อำเภอกุดชุมค่ะ
แวะเวียนไปชมได้นะครับวิถีชีวิตของพวกเราชาวอีสานโดยเฉพาะที่อำเภอกุดชุมเราร่วมนะครับรักษาพันธุ์ข้าวไว้อยู่ที่
ตำบลกำแมบด้วยนะคะ
สาม ตำบลทับแม่ประมาณสามร้อยยี่สิบ
สามร้อยยี่สิบสายพันธุ์ค่ะ
โอ้โหพี่น้องครับ
ตามด้วยริ้วขบวนอะไรคะวิถีชาวนาใช่ไหมคะ
เนี่ยวิถีชาวนาวิถีชีวิตของการเป็นอยู่
ค่ะ ชอบแย่ไข่มดแดงนะคะอาหารชั้นต่ำ
เนี่ยไข่มดแดงครับพี่น้อง
ชั้นต่ำเราไม่เอานะคะเรากินชั้นสูงนะคะแย่ไข่มดแดงนะคะ
เดี๋ยวนะครับอนุญาตท่านที่อยู่ด้านข้างนะครับต่อไปจะมีการควงแส้ด้วยนะครับระวังแส้เด้อแส้เด้อ
ค่ะ ค่ะ กลุ่มโคขุนหนองแหนนะคะที่กำลังฟาดแซ่อยู่คือคุณพี่สุพีบุญพิทักษ์นะคะประธานกลุ่มโคขุนหนองแหนนะคะซึ่งเป็นของดีนะคะที่ขึ้นชื่อของอำเภอกุดชุมนะคะต้องโคขุนหนองแหนด้วยนะคะ
นะครับ ครับ ครับขอบคุณนะครับ คุณพี่สุธีนะครับ เอาโชว์เลยครับโชว์ได้โชว์ได้นะครับ
โชว์ได้นะคะท่านผู้ชมหลบนิดนึงนะคะแส้เรายาวนะคะ
ครับ
แส้ยาวเสียงดังด้วยนะคะ
เสียงดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับพี่น้องไปทางหนองแหนพี่น้องครับในอำเภอกุดชุมของเรานะครับมีตำบลหนองแหนตำบลกุดชุมจะมีภูเขานะครับ
ใช่ค่ะ
ภูเขาทอดยาวเรียกว่าภูเขาภูพานน้อย
ภูผาน้อยนะคะ
จากตำบลกุดชุมถึงหนองแหนครับ
ค่ะ
ฟาร์มโคขุนอยู่ตรงนี้อยู่ก็อยู่ที่
ตำบลหนองแหนนะคะ
ตำบลหนองแหนครับ
<laughs> มีพญาคันคากด้วยนะคะปีนี้เขาเขาถอดฟันเหล็กแล้วนะคะกำลังใส่รีเทนเนอร์ค่ะ
อ๋อครับพี่ โอ้ ครับ
สำหรับริ้วขบวนถัดมาเป็นขบวนนะคะใยแมงมุมนะคะซึ่งทำจากผ้าฝ้ายนะคะซึ่งสะท้อนถึงวิถีวัฒนธรรมของชาว อีสานเรานี่แหละนะคะทุกอำเภอก็ต้องทำเหมือนกันนะคะซึ่งตุงใยแมงมุมแล้วก็ตุงผ้านะคะ
ครับผม
นำเสนอโดยนะคะอบต พลงามและอบตคำน้ำสร้างนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสำหรับงานมงคลด้วยนะคะ
ขอบคุณ ครับผมขอบคุณท่านนายกบรรดลศรีชนะขอบคุณท่านร้อยตำรวจตรีชัยโยใจนาท่านนายก พลงามและก็คำน้ำสร้างครับ
ค่ะท่านนายกศักดิ์สิทธิ์ศรีมันตะนะคะองค์การบริหารส่วนตำบลนาโซนะคะ
เออลาโซครับขอบคุณลาโซนะครับ
วันนี้จัดริ้วขบวนนะคะ ขันกระยองใช่ไหมคะ
ครับผมคำว่าขันกระยองนี่หลายท่านอาจจะไม่รู้นะครับเป็นสิ่งที่เราทำบูชาใส่ดอกไม้นะครับซึ่งจักสานด้วยไม้ไผ่
แล้วก็ ใช่ค่ะเหมือนพานนะคะ
นะครับ ครับ
ค่ะแล้วก็อยู่บน
อำเภอกุดชุมของเราได้นำเสนอนะครับริ้วขบวนต่างๆให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ
และตามด้วยนะคะริ้วขบวนนะคะข้าวอินทรีย์นะคะจากตำบลกำแมดค่ะโดยท่านนายกระพีพัฒน์ทำเลดีนะคะซึ่งตำบลกำแมดเองนะคะก็มีวิสาหกิจชุมชนนะคะเกี่ยวกับการแปรรูปข้าวแล้วก็มีการอนุรักษ์พันธุ์ข้าวกว่าสามร้อยยี่สิบสายพันธุ์เลยทีเดียว
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับมีทั้งข้าวเจ้าและข้าวเหนียวครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณคุณพ่อบุญส่งบ้านขาวนักปราชญ์ชาวบ้านที่ท่านได้ร่วมอนุรักษ์ พันธุ์ข้าวของจังหวัดยโสธรเราโดยเฉพาะอำเภอกุดชุมครับ
ใช่ค่ะและปิดท้ายด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมนะคะเป็นขบวนผลไม้นะคะนำโดยท่านนายก
ครับผม อ่า
จักรพงษ์แก้วโชตินะคะ
ครับท่านกำนันแสงอาทิตย์ชื่นตา
ค่ะ สำหรับผลไม้ที่ชื่นชื่อนะคะของอำเภอกุดชุมค่ะ
ครับ มีหลายอย่างนะครับ
ค่ะเช่น
มีเงาะมะไฟลำไย